สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ค่ะวันนี้ครูกุ้งมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากให้เด็กๆทำด้วย เอ๊ะอยากทำไหมคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรม วิทยาศาสตร์แสนสนุกคือน้ำเดินได้ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ
แก้วค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ครับ น้ำสำหรับคน กระดาษทิชชู่ค่ะและขยายค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ อันนี้อะไรเอ่ยคะ เด็กๆช่วยกันนะว่าคุณครูวางแก้วทั้งหมดกี่ใบ หนึ่ง
2 3 4 5 6 7
เลข7ทำยังไงนะ7เก่งมากเลยค่ะ เราจะเริ่มทดลองกันเลยนะคะ เราจะเทน้ำแก้วที่หนึ่ง เด็กๆช่วยกันดูนะคะ
สวย
แก้วที่3 1 2 3ช่วยกันสังเกตนะคะ แก้วที่5และแก้วที่7ค่ะ โอเคค่ะได้ครบแล้วนะคะ
เราแหละไม่ใช่
นี่ แบบนี้
เราแหละจับมา
อันที่หนึ่งต้องนั่งเนี่ย ยืนจะสวย อันที่สองใครจะมาช่วยครูกุ้งม้วนคะ จากการทดลองน้ำเดินได้นะคะ น้ำเดินทางผ่านกระดาษทิชชู่ จากแก้วหนึ่งไปยังอีกแก้วหนึ่งอย่างเช่นแก้วสีแดง และแก้วสีเหลือง ผสมกันแดงกับเหลืองผสมกันก็ออกมาเป็นสีส้มอย่างที่เห็นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ จากกิจกรรมนี้เด็กๆสามารถไปทดลองที่บ้านได้เอง น่าสนุกเลยค่ะ เด็กๆที่ห้องคุณครูนะคะทำกันสนุกสนานมากเลยค่ะ วันนี้คุณครู ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย